ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนาราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทเวสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรอาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภากัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมปาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปารีนันทสีวรีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชนันตาสีรเตเสนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชฌคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจะอาตานาทิยสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสันติตาสินานา นาวรสังยุตาสัตตปาการลังกตา วาตปิตาติสัญชาตาภาหิรัชตุปัตตวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสะโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชลมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเร สถาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเชวะมันโตสุคุตโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคีเมกรังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิยุติตสัพพรติงโหรัมปนาลวะกมัคคมทัตทยัคขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวารังอธิมัตตภูตังทาวาคิจักขมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตขะขมตหิทธสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกัตตมุตรังอิวะคัพพินียาทินจายาทุทวัจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานัง อติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเทระ ภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะ ทิทิภุชเคนะสุทัตตหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภกาพิธานัง ญาณาคเนนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโน ทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิลาโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังทวัง วิชโยโหหิทยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจยุสิทธังพรัมมจาริสุ ปทักขิณากายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมัง ปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณานิกตวานรพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเต ปูชิตาโสถิงกรนเตถะวิหารมันทะเรเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทาชาตาอันทโวปปาติกา นุยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเตสัมเพปิ ทุกขัสสะกรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตถราจะปุคราสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปานุเย สัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปะเวทิตาเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังภเวชชันโตกาเรเทโวปวัจตุพุทธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุ เมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา